สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยสุขภาพดีจิตแจ่มใส สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ การที่คนเราจะมีสุขภาพที่ดีนั้น จะต้องมีสภาพของร่างกายที่เจริญเติบโต แข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถที่จะปรับตัวให้มีความสุข อยู่กับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ดีค่ะ หน่วยสุขภาพดีจิตแจ่มใส สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ตามหลักห้าหมู่ การปฏิบัติตนให้มีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกาย และการนอนหลับพักผ่อนค่ะ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ตามหลักห้าหมู่ เด็กๆรู้ไหมคะว่า อาหารที่เรารับประทานเข้าไป มีสารอาหารที่ช่วยร่างกายของเราเจริญเติบโต แข็งแรง และยังช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ร่างกายของเราจึงต้องการสารอาหารที่หลากหลาย ครบทั้งห้าหมู่ จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ หมู่ที่หนึ่ง สารอาหารโปรตีน ได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย ในวัยเด็ก โรงเรียนจึงส่งเสริมให้เด็กๆดื่มนมทุกวัน เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต สูงและแข็งแรงค่ะ หมู่ที่สอง สารอาหารคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน จะช่วยให้พลังงานมีแรงในการวิ่งเล่น ในการทำงานไม่เหนื่อยง่าย หมู่ที่สาม สารอาหารเกลือแร่ หรือแร่ธาตุต่างๆ ได้แก่ พวกพืชผัก ทั้งผักใบเขียว และผักใบสีต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และช่วยให้ผิวพรรณของเด็กๆสดใสด้วยนะคะ หมู่ที่สี่ วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ จะช่วยทำให้ระบบการย่อย และการขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ หรือเด็กๆอาจจะเคยรู้จักเช่น วิตามินซีที่มีมากในผลไม้ ให้ฟันแข็งแรง วิตามินเอที่อยู่ในผักผลไม้ ก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะ หมู่ที่ห้า ไขมัน ได้แก่ น้ำมันจากพืช และน้ำมันจากสัตว์ จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ดังนั้นเด็กๆทุกคนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย และทานอาหารในแต่ละวันให้ครบทั้งห้าหมู่ แต่เพื่อความสมดุลของร่างกาย เราควรรับประทานอาหารตามสัดส่วนที่พอเหมาะ ไม่รับประทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป ครูมีการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบพีระมิดมาแนะนำเด็กๆด้วยค่ะ สัดส่วนการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบพีระมิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ ข้าวโอ๊ต ข้าว ขนมปัง ซีเรียล และธัญพืชค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ผักและผลไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ เนื้อปลา นม ไข่ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่น้ำมัน น้ำตาล ของหวานค่ะ สัดส่วนการรับประทานอาหารที่เหมาะสม จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่อ้วนหรือผอมเกินไปค่ะ อาหารที่ควรจำกัดปริมาณในการรับประทานนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ชอบรับประทานเช่นเฟรนช์ฟราย นักเก็ต อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ อาหารเหล่านี้มีแป้ง ไขมันจำนวนมาก เมื่อรับประทานเป็นประจำในจำนวนที่มาก อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ รวมถึงการรับประทานน้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ เป็นประจำจะทำให้ร่างกายได้รับสารโซเดียม และน้ำตาลในจำนวนที่มาก เกินร่างกายต้องการอาจก่อให้เกิดโรคไตวาย โรคเบาหวาน โรคอ้วน ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงได้นะคะเด็กๆ การปฏิบัติตนให้มีสุขภาพที่ดีควรทำอย่างไร ก็คือ เราจะต้องมีสุขอนามัยที่ดี นั่นก็คือ รับประทานอาหารครบห้าหมู่นะคะ รับประทานอาหารที่ถูกหลักอนามัย ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆค่ะ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ เราจะต้องดูแลรักษาร่างกายให้สะอาด เราจะดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดได้อย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะ เช่น อาบน้ำวันละสองครั้ง แล้วต้องทำยังไงดีคะ เราไปแปรงฟันนะคะ ถ้าเราไม่แปรงฟัน ฟันของเราก็จะผุได้ ปวดฟันแล้วเราก็ต้องไปหาคุณหมอ ให้ถอนฟันออกให้ นอกจากการแปรงฟันแล้วเด็กๆควรจะหมั่นสระผมนะคะ ถ้าเราไม่หมั่นสระผม ผมของเราก็จะส่งกลิ่นเหม็นได้ค่ะ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงที่ชอบไว้ผมยาวๆ ถ้าไม่หมั่นสระผม ผมของเด็กๆก็จะมีสัตว์ตัวเล็กๆ นั่นก็คือเหานั่นเองค่ะ จะชอบไปอยู่บนผมของเรา เพราะเหาชอบความสกปรกนะคะเด็กๆ ทำให้เรามีอาการคัน และเกาจนหนังศีรษะเป็นแผลได้ แล้วต่อไปค่ะ การตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สะให้สั้นสะอาดนะคะ มือของเราเราไม่รู้ว่าเราไปได้หยิบจับสิ่งสกปรกอะไรมาบ้าง หรือว่าสิ่งสกปรกยังสะสมในเล็บยาวๆ เราไปหยิบขนมหรืออาหารเข้าปาก เชื้อโรคเหล่านี้ก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เด็กๆทุกคนต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และนอกจากสุขภาพ กายแล้ว เรายังจะต้องดูแลสุขภาพจิตของเราด้วยนะคะ โดยรู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่โกรธง่าย รู้จักการให้อภัย ทำจิตใจให้สงบ โดยการนั่งสมาธิ ก็ถือว่าเป็นการช่วยให้ร่างกายของเรา และสมองได้พักผ่อนผ่อนคลายด้วยนะคะ การออกกำลังกาย เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้มีสุขภาพดี ถ้าอยากให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส พวกเราต้องมาออกกำลังกายกันค่ะ เพราะเมื่อเราออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ทำให้เรารู้สึกสดชื่น นอกจากนี้ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยบ่อยอีกด้วยนะคะ โดยปกติแล้ว เด็กๆจะได้ออกกำลังกายอย่างไม่รู้ตัวอยู่แล้ว นั่นก็คือการวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ และการเล่นทำกิจกรรมต่างๆ แต่มีการออกกำลังกายหลากหลายชนิดที่เด็กๆจะได้รับความสนุกสนานร่วมด้วย เช่น เต้นแอโรบิก การเล่นกีฬา เช่น บาสเกตบอล ฟุตบอล สถานที่ออกกำลังกายควรเป็นสถานที่โล่ง ลานกว้าง หรือถ้าเป็นสนามเด็กเล่น เด็กๆควรตรวจสอบให้ดีว่ามีอุปกรณ์ชำรุดหรือเปล่า เล่นได้หรือไม่ และเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ การนอนหลับพักผ่อน การนอนหลับพักผ่อน ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด การนอนมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเจริญเติบโตของเด็ก พบว่า โกรทฮอร์โมน คือฮอร์โมนที่ทำให้เราเจริญเติบโต จะหลั่งมากในเวลากลางคืน หลังจากที่หลับไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้านอนหลับไม่เพียงพอก็จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางด้านความสูงของเด็กๆ ทำให้เราตัวเล็ก สูงช้ากว่าเพื่อนๆ อ่อนเพลียหงุดหงิดง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะรีบเข้านอนนะคะ ไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์จนดึกนะคะ การพักผ่อนคือการหยุดพักในช่วงระยะเวลาที่เราทำงาน หรือขณะที่เรากำลังเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้เราผ่อนคลาย เช่น ขณะที่เด็กๆกำลังเล่น หรือทำกิจกรรมอะไรที่กำลังเหน็ดเหนื่อย เราก็มานั่งพักผ่อน เพื่อให้ร่างกายของเราได้หายเหนื่อย หรือการดูหนังหรือฟังเพลง การอ่านหนังสือนิทานสนุกๆ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนได้เช่นกันนะคะ หน่วยสุขภาพดีจิตแจ่มใสสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเด็กๆ จะได้แข็งแรง สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องอะไรให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ